ใน EP นี้ครับเราจะมาคุยถึงวลีต้องห้ามที่นักขายมือใหม่มักจะหลุดปากพูดเสมอเวลาที่อยู่ต่อหน้าลูกค้าครับต้องบอกอย่างนี้ครับคนแต่ละคนเนี่ยจะมีคำพูดหรือวลีที่ติดปากกันไปเป็นธรรมชาติอยู่แล้ว แต่มันจะมีวลีหรือคำบางคำครับที่นักขายมือใหม่เนี่ยมักจะหลุดปากพูดออกไป และคำเหล่านี้ครับมันกระตุ้นให้การตัดสินใจซื้อของลูกค้าน้อยลง วันนี้เรามาแชร์ครับ3วลีต้องห้ามที่นักขายมือใหม่มักจะหลุดปากพูดกันออกไปครับ วลีต้องห้ามอันที่ 1 หรือคำที่ 1 ครับที่นักขายมือใหม่มักจะหลุดปากคือคำว่า ขออนุญาตหรือขอโทษนะครับ ขอรบกวนเวลานิดหนึ่งนะครับคำนี้เป็นคำที่นักขายโดยเฉพาะนักขายที่มีประสบการณ์น้อยหรือไม่มั่นใจเนี่ยมักจะหลุดปากเพราะรู้สึกว่าเราจะไปรบกวนลูกค้า แต่คำพูดเหล่านี้ครับมันทำให้ลูกค้ารู้สึกว่านักขายคนนี้ไม่มั่นใจ และเมื่อไหร่ก็ตามที่ความไม่มั่นใจมันเกิดขึ้น ลูกค้าจะรู้สึกว่า นักขายคนนี้ยังไม่มีประสบการณ์ยังไม่น่าเชื่อถือ และอัตราการตัดสินใจซื้อตอนท้ายมันจะตกลง เพราะฉะนั้นครับวิธีการแก้ไขครับ เปลี่ยนจากคำว่าขออนุญาตนะคะหรือขอโทษนะคะเรารบกวนเวลานิดนึงตัดคำขอโทษตัดคำต่างๆครับ พูดในสิ่งที่ลูกค้าจะได้ครับ เปลี่ยนเป็นว่าผมมีข้อมูลสำคัญครับ หรือผมมี solution ที่จะแก้ปัญหาของพี่ได้ แล้วก็อธิบายเรื่องนั้นไปเลยครับ ไม่ต้องขออนุญาตหรือไม่ต้องขอรบกวนครับ นี่คือการแก้ไขวลีต้องห้ามอันที่1ครับ ถัดมานอกจากการเปิดบทสนทนาและมีวลีต้องห้ามแล้ว บางทีพอคุยไปสักพักจะมีวลีต้องห้ามอันที่2ครับคือคำว่าแค่ครับ บางทีนักขายมือใหม่อาจจะพูดว่าผมแค่อยากจะ follow up นิดนึงครับพี่ หรือผมแค่อยากจะให้ข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึงครับคำว่าแค่เนี่ยครับเป็นคำที่ลดน้ำหนักความน่าเชื่อถือและความมั่นใจ และที่สำคัญครับมันทำให้ข้อมูลที่คุณจะให้กับลูกค้าหลังจากนั้นมีมูลค่าคุณค่าน้อยลงครับ เพราะฉะนั้นครับเราจะเปลี่ยนวลีต้องห้ามจากคำว่าแค่ เป็นวิธีการใหม่คือคำว่า ตัดคำว่าแค่ออกเท่านั้นเองครับและใช้น้ำเสียงที่หนักแน่นมั่นคง จากแต่ก่อนคุณอาจจะพูดว่าผมแค่อยากจะมา follow up นิดนึงครับพี่ เปลี่ยนมาว่าผม อยาก follow up อัปเดตข้อมูลเพิ่มเติม ผมแค่อยากจะอัปเดตข้อมูลเพิ่มเติม เปลี่ยนเป็นผมมีข้อมูลสำคัญจะมาอัปเดตเพิ่มเติมนะครับนี่คือตัดคำว่าแค่จะทำให้ข้อมูลที่คุณจะคุยกับลูกค้าหลังจากนี้ดูมีน้ำหนักมีความสำคัญมากขึ้น และวลีต้องห้ามอันสุดท้ายครับนักขายมือใหม่มักจะพูดว่าผมอยากจะ demo สินค้าให้พี่ดูนิดนึงครับผมอยากจะตึ๊ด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  พวกนี้ครับมันจะเป็นคำต้องห้ามเพราะว่าการโฟกัสทุกอย่างมันจะอยู่ที่ตัวคุณ เหมือนคุณกำลังได้รับประโยชน์อะไรบางอย่าง วิธีการแก้ไขคือเปลี่ยนโฟกัสจากตัวคุณเป็นตัวลูกค้าครับ บอกลูกค้าโฟกัสกับลูกค้าเลยว่าเขากำลังจะได้อะไร จากเดิมคุณอาจจะพูดว่าผมอยากจะ demo สินค้าให้พี่ดูนิดนึงครับ เปลี่ยนเป็นว่าผมมี solution ให้พี่แก้ปัญหาได้ และก็ demo สินค้าให้ดูนะครับ เพราะฉะนั้นผมอยากจะ เปลี่ยนเป็น ผมมี solution หรือผมมีแนวทางที่จะแก้ปัญหาของพี่ได้ แล้วก็ demo สินค้าให้เขาดูครับ นี่คือ 3 วลีต้องห้าม 3 คำต้องห้ามที่นักขายมือใหม่หรือประสบการณ์น้อยมักจะหลุดปากพูดออกไป ถ้าคุณอยากเรียนรู้เพิ่มเติมตัวนี้นะครับ วิธีการจะปรับเปลี่ยนคำต้องห้ามต่างๆ ใน process การขาย เป็นคำที่กระตุ้นให้ลูกค้าตัดสินใจซื้อ หรือเพิ่มความน่าเชื่อถือให้กับคุณเพิ่มเติม ถ้าคุณอยากเรียนรู้แบบสอนสดเจอกันตัวเป็นๆเป็นหลักสูตรขึ้นวัน ชื่อว่า Neuro Selling ถอดรหัสการขายในสมองมนุษย์นะครับ มีโอกาสได้เจอกันตัวเป็นๆได้ถามได้ตอบกันได้นะครับ ปกติมูลค่าอยู่ที่ 4,950 บาทสำหรับคนที่ดูคลิปนี้เท่านั้นนะครับ ราคาพิเศษจะอยู่เพียงแค่ 2,950 บาท คุณสามารถโอนหรือรูดเต็มจำนวนได้นะครับ โดยพิมพ์ A1 เข้ามาใน Line OA ของเรา หรือใครสะดวกที่จะเรียนรู้นะครับ ผ่านช่องทางหลักสูตรออนไลน์ที่เรียนรู้เมื่อไหร่ก็ได้ที่ไหนก็ได้นะครับ ปกติมูลค่า 25,900 บาท กับหลักสูตรขายแบบสะกดจิตครับ ราคาพิเศษสำหรับคนที่ดูคลิปนี้เท่านั้นจะเหลืออยู่เพียงแค่ 12,900 บาทนะครับ คุณสามารถผ่อน 0%สูงสุดได้ถึง 10 เดือนนะครับ เหลือเพียงเดือนละเพียงแค่ 1,290 บาทนะครับ ผ่านบัตรเครดิตที่ร่วมรายการ โดยพิมพ์ B1 เข้ามานะครับใน Line OA ของเราสำหรับใครที่ชอบการเรียนรู้แบบนี้และยังไม่ได้เรียนรู้ EP ก่อนหน้านะครับ คุณสามารถเข้าไปเรียนรู้ EP 1 และ EP 2 ได้นะครับ ผ่านลิงก์ที่อยู่ด้านล่างในคอมเมนต์ของเรา และเรียนรู้พร้อมกันในการ ปิดการขายครับ